ค่ะก็ ปรึกษาโค้ชนะคะว่าปกติแล้วเวลาเราไปขาย ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่อะก็จะไม่สำเร็จในครั้งแรกครั้งเดียวทีเนี้ย อยากปรึกษาโค้ชว่ามีวิธีคิดยังไงอะคะว่าสมมติว่าเราไปขายคนคนหนึ่งอะเหมือนเขาก็ถามคำถามเยอะถามบางทีเราก็ใช้เวลาคุยกับเขาเป็นชั่วโมงแต่เขาก็ยังไม่ตัดสินใจแล้วเวลาเรามาตามต่อก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเราก็ใช้เวลาไปเหมือนเราทำงานอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาใช้เวลากับคนคนนี้เยอะเรามันรู้สึกว่ามันไม่สำเร็จสักทีเหมือนเขาเกือบจะซื้อแต่ก็ไม่ซื้อแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ
อืม อืม
ก็ดาวนะคะแบบว่า
อืม
ไม่สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยเรามีจุดอะไรที่ทำให้เราคิดว่า คนไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
จะหยุดอยู่ตรงนี้หรือเดินต่อไปเนี่ยวันนี้เรามีเพลงเยอะนะ
ใช่เพราะว่า มันก็ลุ้นว่าเกือบจะสำเร็จแต่พอไม่ได้มันก็ดาวแต่ว่าจะปล่อยก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะหยุดอยู่ตรง อ่ะ อ่ะอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคคุณเจผมเข้าใจครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้ชายนับสอง นะเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ชายนับสามนะคือผู้ชายเดี๋ยวนี้อยู่ที่เรานะนับสองหรือนับสามผมคิดว่าเราควรจะกำหนดไปเลยว่านับสองหรือนับสาม คือ ครั้งที่หนึ่งขายไม่ได้แฟรงค์เบเจอร์บอกแล้วว่าครั้งที่หนึ่งขายได้ 70% โอกาสที่ลูกค้าจะซื้อสูงถึง 70% ในการปิดการขายเมื่อเราเปิดการขายจริงจังครั้งแรกนะหมายความว่าเราเปิดการขายนะไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ไปพูดคุยนะหมายว่าเราเกือบจะปิดการขายอย่างเงี้ยที่บอกอ่ะนั่นเราจึงนับเป็นครั้งแรกลูกค้ามีโอกาสซื้อ
ค่ะ
70% ลูกค้ามีโอกาสซื้อ
ค่ะ
23% 23% เนาะ เมื่อลูกค้านั้นเนี่ย เจอเราครั้งที่สองในการพยายามปิดการขาย นอกจากนั้น ที่เหลือ อีก 7% เนี่ย จะเป็นแบบ ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6หรือครั้งที่10ค่อยซื้อก็มีคือแต่ว่าเราจะเสียเวลามากเพราะแฟรงค์เบเจอร์สอนผมนะฮะว่าสำหรับผมแล้วผมเป็นตัวแทนนับ2คือ ผมจะเป็นคนให้โอกาสลูกค้าแค่2ครั้งในการพยายามปิดการขายแรงๆหนักๆถ้าครั้งที่2ลูกค้าไม่ซื้อผมไปลบเขารายชื่อออกจากผู้มุ่งหวังผมจะปัดเข้าสู่อีกช่องหนึ่งที่ผมเรียกว่า ผู้สิ้นหวัง เราก็สิ้นหวังกับเขาเขาก็สิ้นหวังกับเราไม่ใช่เขาไม่ดีนะคุณเกต
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เขาไม่ซื้อนะ เขาแค่ไม่เหมาะกับเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราไปหาคนใหม่ดีกว่าครับ
ค่ะ
คำถามที่คุณเกตถามก็คือว่าจะทิ้งก็เสียดาย จะแบบเหมือนจะซื้อเชื่อเถอะ
ค่ะ
คุณเกตอย่าเสียดาย ลองทำใจแบบว่าไม่เสียดายนะปิดการขายแรงๆถามคุณลูกค้าคะคือเกตเสียเวลาคุณเยอะมากแล้วนะเราคุยกันเยอะมากแล้วมีแนวโน้มจะซื้อไหมคะ
ค่ะ
เดือนธันวาเนี่ยเกตจะปิดยอด มีแนวโน้มไหมคะ
ค่ะ
ถามเขาเลยถามงี้เลยคุณเกตถามยิ้มๆนะคุณเกตนะหน้าตาจะ
ค่ะ
เป็น friendly กว่าผมแต่เอาคำพูดประมาณเนี้ย นะฮะ
ค่ะ
เขาไม่โกรธคุณหรอกมีโอกาสมีแนวโน้มจะซื้อไหมคะคือถามเขาเลยเขาบอกไม่มี ก็ดีไงจะได้รู้ไงเกตจะได้ไปหาคนอื่น เขาบอกมี งั้นวันนี้นะคะคีย์เลยจบ ถ้าเขาบอกยังไงยังไงทำไมคะจะจีบเกตเหรอคะหรือจะ ซื้อประกันคือเอาให้แน่ค่ะ <laughs> นะฮะผมเข้าใจนะฮะคุณเกตอาจจะมีลูกค้าบางกลุ่มแบบถามเยอะมากเพราะว่าอยากจะเจอคุณเกตบ่อยๆคุณเกตน่ารัก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะจีบเกตเหรอคะคือแยกกันนะคะตอนนี้มาประกันค่ะคือจะจีบไว้ทีหลังนะคะบอกพูดเขาไปเลยบางทีเขาอาจจะตกใจก็ได้คือแบบ
ค่ะ
ใส่เลยใส่เลยใส่ก่อนได้เปรียบครับ
ใส่ก่อนเลย
<laughs> นะ
ค่ะลองไปใช้ดูค่ะ
นะฮะ นะตัวแทนนับ3ฮะคือถ้า พยายามปิดการขายครั้งที่3แล้วเนี่ยนะครับผมอนุโลมให้นะ ยังขายไม่ได้ ลบเขาออก จะได้ไม่เสียเวลา นะครับแล้วเราก็ไปหารายอื่นครับเดี๋ยวเขาอาจจะมาง้อเราก็ได้
ขอแค่ ค่ะ
ครับผม